อันนี้ป้ายอันนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไร อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น Fixman Warranty รับประกันชิ้นส่วนการใช้รถยนต์มือสองการคุ้มครองนะการให้บริการราคาคุ้มครองฟรีบริการฉุกเฉินอีก 24 ชั่วโมง ซ่อมศูนย์บริการทั่วประเทศ ที่เฮียตี๋รับประกันเรื่องเครื่องยนต์ ระบบเบรกระบบเกียร์กล่อง ECU 2 ปีหรือ
20,000 กิโล
ซ่อมศูนย์ก็ไม่ได้มีที่มาที่ไปนะเฮียตี๋ไม่ใช่ว่าให้รับปากแล้วมันไม่สามารถทำได้เฮียตี๋เนี่ยเอาบริษัทฟิกแมนเป็นบริษัทอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นมาตรวจเครื่องยนต์ระบบเบรกระบบเกียร์รถทุกๆคันในเต็นท์ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าคันไหนบริษัทฟิกแมนบอกว่าเฮ้ยคันนี้ผมไม่รับประกันนะก็จะไม่มีการรับประกันเกิดขึ้นเพราะบริษัทฟิกแมนเป็นคนจ่ายเงินค่าซ่อมให้กับลูกค้าเองนะไม่ใช่เฮียตี๋นะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมาตรวจสอบเครื่องยนต์กลไกระบบเกียร์ระบบเบรกกล่อง ECU เนี่ยอย่างละเอียดเขาไม่ได้มาตรวจสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบริษัทฟิกแมนเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้ารถคันไหนได้มาตรฐานของบริษัทฟิกแมนบริษัทฟิกแมนถึงจะรับประกัน
รับประกันให
นะ
้ค่ะ
งั้น ลูกค้าดูรถไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลเพราะมีคนดูแลให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนี้เรื่องเครื่องยนต์นะ